น้องหมาน้องแมวของเราเนี่ยโดนกัดด้วยงูมีพิษเนี่ยจะค่อนข้างอันตรายมากอาจจะถึงชีวิตได้เลย มีความอันตรายต่อระบบการทำงานของร่างกาย
ในช่วงหน้าฝนนอกจากฝนที่ยังตกไม่หยุดแล้ว ก็ยังมีพายุลูกใหม่ก่อตัวขึ้นมาเรื่อยๆ ทำให้บ่อยครั้งที่ฝนตกหนักและเกิดน้ำท่วมฉับพลัน เมื่อเราเห็นวี่แววว่าฝนกำลังจะตก เราก็จะคิดแล้วว่าน้ำจะท่วมอีกหรือเปล่า ซึ่งไม่ใช่แค่เพียงการเดินทางเท่านั้นที่สัญจรลำบากขึ้น แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือ สัตว์มีพิษที่มากับหน้าฝนที่เราไม่เห็นต่างหาก สิ่งเหล่านั้นอาจจะเป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงเราได้ เราควรรู้และตระหนักถึงความสำคัญเรื่องนี้เพื่อสัตว์เลี้ยงที่เรารักกันนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหมอนีนนะคะ แล้วก็น้องนารินะคะ วันนี้ก็พบกับรายการใหม่ของเรานะคะ รายการหมอหมาชนค่ะ วันนี้จะมาพูดในหัวข้อเรื่อง ห้า สัตว์ร้ายที่เป็นภัยต่อสัตว์เลี้ยงที่พบมากในหน้าฝนค่ะ ก็ในช่วงหน้าฝนเนาะ สัตว์อันตรายนะคะ หรือว่าสัตว์มีพิษที่เรามักจะพบเจอกันได้มากเลยค่ะ ในช่วงหน้าฝนนะคะ หลักๆเลยก็คืองู เพราะว่างูมักจะเลื้อยหนีน้ำขึ้นมานะคะ อาจจะพบเจอได้ในบ้านคนหรือว่าตามสวนตามสนามหญ้าในบ้านเรา ถ้ามีที่ที่รกที่มุมอับชื้นนะคะ ก็จะมีข่าวให้เห็นประปรายเนาะ ช่วงนี้ที่มีงูเข้าบ้าน หมอก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องงูคร่าวๆนะคะ งูก็จะมีทั้งงูที่มีพิษแล้วก็ไม่มีพิษเนาะ งูมีพิษก็ค่อนข้างน่ากลัวนะคะ โดยพิษงูเนี่ยก็จะแบ่งได้หลากหลายประเภทนะคะ ที่มีความอันตรายต่อระบบการทำงานของร่างกายที่ต่างๆกัน อันดับแรกที่เรามักจะพบกันเยอะๆเลยก็คือพิษงูที่มีผลต่อการทำงานของระบบประสาทนะคะ โดยถ้าน้องหมาน้องแมวของเราเนี่ยโดนกัดด้วยงูมีพิษเนี่ยจะค่อนข้างอันตรายมากอาจจะถึงชีวิตได้เลยนะคะ เพราะว่าพิษงูเนี่ยบางบางชนิดอาจจะส่งผลต่อการทำงานของเกี่ยวกับระบบประสาทนะคะ ทำให้สารสื่อประสาทในร่างกายผิดปกตินะคะ ทำให้การทำงานของกล้ามเนื้ออย่างเช่นกล้ามเนื้อของการทำงานของหัวใจ กล้ามเนื้อหัวใจเป็นอัมพาตได้นะคะ อาจจะเกิดภาวะหัวใจล้มเหลว การหายใจล้มเหลว ทำให้เสียชีวิตได้นะคะ ค่อนข้างรุนแรง โดยงูที่ทำให้มีผลทางระบบประสาทนะคะ ก็มักจะเป็นงูที่เรารู้จักกันดีนะคะ เช่นพวกงูจงอางงูเห่าเป็นต้นแล้วก็ส่วนพิษที่มีผลทำให้ระบบเลือดในร่างกายผิดปกตินะคะ ทำให้เลือดไหลไม่หยุด อาจจะมีเลือดออกภายในช่องท้องหรือว่าตามอวัยวะต่างๆในร่างกาย ทำให้เสียเลือดช็อกจนเสียชีวิตได้นะคะ ในน้องหมาน้องแมวนะคะ งูจำพวกนี้นะคะ ก็อย่างเช่นพวกงูงูแมวเซางูกับปะเป็นต้น แล้วก็มีอีกประเภทหนึ่งที่ถ้าโดนกัดไปแล้วเนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อหรือว่าเนื้อบริเวณนั้นที่โดนกัดอะค่ะ มันเน่าเปื่อยแล้วก็ตายนะคะ แต่ว่างูจำพวกนี้เป็นพวกงูงูทะเลนะคะ การพบอุบัติการณ์ในการที่งูทะเลมากัดน้องหมาน้องแมวเนี่ยจะน้อย แล้วก็สิ่งสำคัญมากเลยเนี่ยที่เจ้าของสามารถทำได้นะคะ ถ้าน้องหมาน้องแมวของเจ้าของเนี่ยโดนงูกัดหนึ่งเลยก็คือถ้าเจ้าของเห็นตอนน้องหมาน้องแมวโดนงูกัดได้จะดีมากเลย เพราะว่าเจ้าของจะเห็นว่างูที่กัดเนี่ยเป็นชนิดไหน นะคะ ยิ่งถ้าถ่ายรูปมาได้ก็จะดีมากเลยนะคะ แล้วก็รีบพาน้องหมาน้องแมวที่โดนกัดเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลนะคะ ให้สัตวแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิด อาการหลักๆที่เจ้าของจะเห็นก่อนเบื้องต้นเลยนะคะ ว่าที่น้องหมาน้องแมวโดนกัดมาเนี่ยมักจะเห็นรอยกัดเป็นรอยเขี้ยวสองรอยนะคะ แล้วก็รอบๆรอยเขี้ยวเนี่ยมีรอยช้ำนะคะ น้องหมาน้องแมวบางคนเนี่ยถ้าสมมติโดนกัดที่แถวๆจมูกหรือว่าลำคอนะคะ หรือว่าส่วนไหนก็ตามเนี่ยค่ะ อาจจะทำให้เกิดการบวมอักเสบของเนื้อเยื่อบริเวณนั้น แล้วถ้ายิ่งเป็นส่วนที่อยู่ใกล้กับจมูกทางเดินหายใจ หรือว่าตรงคอเนี่ยค่ะ แล้วถ้ากล้ามเนื้อเนื้อเยื่อมันบวมอะค่ะ อาจจะไปกดเบียดการหายใจทำให้หายใจไม่ได้ ซึ่งค่อนข้างอันตรายมากนะคะ ต้องรีบพาน้องไปโรงพยาบาลแล้วก็รับการรักษาทันที แล้วเราจะป้องกันยังไงใช่ไหมคะ ไม่อยากให้งูเข้าบ้าน ถูกไหม เป็นหน้าฝนมันก็หลีกเลี่ยงยาก แต่ว่าสิ่งเบื้องต้นที่เราทำได้เลยคือทำบ้านเราให้สะอาดนะคะ ไม่ไม่มีแบบไม่รก ไม่มีมุมอับมุมชื้นนะคะ หรือว่ามีเศษกองขยะอะไรแบบนี้ค่ะ ที่น้องงูเขาชอบที่จะไปทำรัง แล้วก็คอยระวังเรื่องน้องหมาน้องแมวของเรา ถ้าสมมติว่าที่บ้านมีสนามหญ้านะคะ หรือว่าน้องชอบเข้าไปในที่แบบมุมอับมุมชื้นนะคะ ก็พยายามทำความสะอาดเคลียร์ให้พื้นที่นั้นมันไม่มีพวกสัตว์มีพิษแมลงสัตว์กัดต่อย ก็จะป้องกันความปลอดภัยให้น้องหมาน้องแมวเราได้โอเคแล้วก็บางคนอาจจะมีข้อสงสัยนะคะ เรื่องการทำขันชะเนาะนะคะ ถ้าโดนงูกัดเนาะ อย่างเช่นถ้าน้องหมาน้องแมวโดนงูกัดแถวแถวบริเวณระยางนะคะ หรือว่าปลายขานะคะ เจ้าของบางคนอาจจะเข้าใจผิด เอาเชือกไปมัด เอาผ้าไปมัดนะคะ เพื่อความเชื่อที่ว่าไม่ให้พิษมันไหลไปสู่บริเวณอื่นของร่างกาย จริงๆแล้วไม่ไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ แต่อาจจะทำให้แย่ลงด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าเมื่องูกัดไปแล้วอะค่ะ ปริมาณพิษในหลอดเลือดอะค่ะ อันนี้มีการศึกษาแล้วเนาะ ปริมาณพิษในหลอดเลือดที่ส่วนปลายกับส่วนที่ไม่ไม่โดนขันชะเนาะค่ะ จริงๆปริมาณพิษเท่ากันแล้วยิ่งเราไปทำการผูกขันชะเนาะไว้ค่ะ อาจจะทำให้บริเวณส่วนปลายค่ะ ที่โดนกัดอะค่ะ เลือดมันไม่ไม่ไปเลี้ยงเนาะ มันอาจจะทำให้เกิดการเน่าตายของเนื้อเยื่อบริเวณที่เราไปผูกเอาไว้ อาจจะต้องตัดอวัยวะส่วนนั้นทิ้งเลยก็ได้ ต่อไปสัตว์มีพิษถัดไปที่จะพูดถึงนะคะ ก็คือตะขาบนะคะ ส่วนใหญ่เราจะเจอในห้องน้ำเนาะ หรือว่าแบบพื้นที่อับชื้นนะคะ แล้วก็ยิ่งหน้าฝนนะคะ ที่มันค่อนข้างอับชื้นเนี่ยเรามักจะเจอตะขาบแพร่พันธุ์กันได้เยอะนะคะ แล้วก็อาจจะไปหลบมุมอยู่ตามซอกห้องน้ำตามท่อน้ำอะไรในบ้านเรานะคะ หรือว่ามุมอับชื้นนะคะ แล้วก็ถ้าน้องหมาน้องแมวคนไหนเขาเกิดความสงสัยเขาอาจจะไปเล่นนะคะ แล้วก็อาจจะโดนตะขาบกัดมาได้ รอยกัดของตะขาบก็จะเป็นรูเขี้ยวสองรูเหมือนกัน แต่ว่าจะไม่ลึกเท่างูเนาะ มีพิษไหมก็มีนะคะ แต่ว่าพิษอาจจะไม่ได้ร้ายร้ายแรงเท่าน้องงู แต่ว่าถ้าน้องหมาน้องแมวตัวนั้นนะคะเซนส์ต่อพิษค่อนข้างเยอะ หรือว่าเกิดอาการแพ้ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำให้มีอาการรุนแรงได้อย่างเช่นอ้วกอาเจียนนะคะ หรือว่าบวมบริเวณที่โดนกัดนะคะ อันนี้ค่ะก็ต้องรีบพาไปหาสัตวแพทย์เหมือนกัน เพื่อที่จะได้ทำการรักษาให้ทันท่วงที ก็ส่วนในเรื่องการเฝ้าระวังตะขาบนะคะ หรือว่าไม่ให้ตะขาบเนี่ยเข้ามาในบ้านเรา หรือว่าให้น้องหมาน้องแมวไปเจอกับอันตราย น้องตะขาบนะคะ มักจะชอบอยู่อาศัยในพวกตามโพรงไม้นะคะ ท่อระบายน้ำหรือว่าที่ที่มีที่อับชื้นเนาะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะคอยเฝ้าระวังนะคะ ก็ไปดูว่าตัวท่อระบายน้ำหรือว่าฝาท่ออะไรที่บ้านเราค่ะ มันปิดสนิทดีแล้วหรือยังนะคะ แล้วก็อย่าให้มีมุมอับมุมชื้นที่ที่ตะขาบมักจะชอบไปอยู่ แล้วก็ระวังน้องหมาน้องแมวไปวิ่งเล่นในที่ที่เรามองไม่เห็นด้วย แล้วก็ในช่วงหน้าฝนเนาะ ตะขาบอาจจะเลื้อยหนีน้ำเข้ามาในบ้านนะคะ ก็ให้คอยดูว่าบ้านเราเนี่ยมีช่องโหว่หรืออะไรไหมที่ที่ตะขาบเลื้อยเข้ามาในบ้านได้นะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำปิดช่องโหว่นั้นนะคะ เพื่อที่จะลดความเสี่ยงในการเจอตะขาบด้วยได้เหมือนกัน ในช่วงหน้าฝนในพื้นที่อับชื้นสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่จะเจอได้นะคะ ก็พวกคางคกเนาะที่น้องหมาเวลาออกไปเดินสนาม หรือน้องแมวออกไปเดินสนามนะคะ ก็มักจะชอบไปเล่นกับคางคกนะคะ เพราะคางคกชอบกระโดดเดินๆอยู่แถวๆนั้นเนาะแล้วคางคกอะค่ะตรงผิวหนังของน้องเนาะก็มีแบบต่อมผลิตพิษ ถ้าน้องหมาน้องแมวกัดอาการที่เรามักจะเห็นเลยอะค่ะ ก็คือน้ำลายไหลเยิ้มเลยนะคะ บางตัวก็หน้าบวมตาบวมมาแพ้พิษคางคกได้เหมือนกันก็ค่อนข้างอันอันตรายนะคะในน้องหมาน้องแมวบางตัวอาจจะถึงขั้นต้องล้างท้องกันเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็ให้ฝากเฝ้าระวังด้วยเหมือนกัน พิษของคางคกนะคะ ถามว่าเทียบกับงูไหนอันตรายกว่ากันนะคะ ก็ต้องบอกว่าน้องงูอันตรายกว่านะคะ ถึงแก่ชีวิตนะคะ พิษของคางคกถามว่าถึงแก่ชีวิตไหมบวกลบค่ะ ขึ้นอยู่กับการตอบสนองของน้องหมาน้องแมวแต่ละตัวนะคะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยถ้าน้องหมาน้องแมวกินคางคกไปแล้วเกิดอาการแพ้พิษมากๆอะค่ะ ก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้ด้วยเหมือนกัน ก็ถ้าไม่อยากให้น้องหมาน้องแมวของเราเนี่ยไปเล่นคางคกนะคะ ในช่วงหน้าฝนเนาะ เพราะว่ามักจะออกมาหรือว่าเดินเล่นกันตามสวนบ้านเรานะคะ ทางที่ดีเนี่ยตอนน้องออกไปเดินเล่นเนี่ยเจ้าของก็ไปเป็นเพื่อนน้องด้วยดีกว่านะคะ จะได้คอยสอดส่องว่ามันมีสัตว์มีพิษอะไรไหมนะคะ ที่จะเป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงของเรา ต่อไปที่จะพูดถึงนะคะ ก็คือแมลงก้นกระดกนะคะ ที่ที่แต่ก่อนเคยฮิตฮิตคนเจอกัน แล้วก็มีแผลแสบร้อนอะไรกันเยอะนะคะ ก็เจอได้เยอะเหมือนกันนะคะ ในช่วงหน้าฝน นะคะ โดยแมลงก้นกระดกเนี่ยมันจะปล่อย เอ่อของเหลวออกมาเนาะตอนน้องเขากลัวหรือว่าตกใจนะคะ ถ้าหมาแมวเราไปเล่นเราไปโดนนะคะ ซึ่งไอของเหลวที่ออกมาจากน้องก้นกระดกเนี่ยนะมันมีฤทธิ์ไปทำลายพวกเซลล์ผิวหนังแล้วก็เนื้อเยื่อนะคะ อาจจะทำผิวหนังบริเวณนั้นนะคะมันเบิร์นนะคะ แล้วก็เกิดการปวดแสบปวดร้อนนะคะ แล้วก็จะขยายเป็นวงกว้างได้นะคะ ถ้ายิ่งไปเกานะคะ แล้วก็จะค่อนข้างปวดทรมานมากเลย ก็แนะนำรีบส่งไปเจอคุณหมอจะได้รีบรักษา โดยแหล่งที่จะเจอแมลงก้นกระดกได้มากอะค่ะ แมลงก้นกระดกมักจะอยู่ตามแหล่งน้ำพงหญ้านะคะ หรือว่าตามแสงไฟนะคะ ก็เฝ้าเฝ้าระวัง ก็ตัวสุดท้ายที่หมอจะพูดถึงในวันนี้นะคะ ที่ขาดไปไม่ได้เลยที่มักจะเจอได้ในหน้าฝนนะคะ ก็คือยุงนะคะ ยุงมักจะชุมเนาะในในหน้าฝน เพราะว่ามันมีแอ่งน้ำแหล่งน้ำมากมายนะคะ ที่ยุงจะไปเพาะพันธุ์แล้วก็เจริญเติบโตกันได้นะคะ ก็เป็นปัญหาที่ที่เจอได้เยอะเหมือนกันนะคะ ที่ยุงไปกัดน้องหมาน้องแมวนะคะ แล้วยุงอันตรายยังไงนะคะ ถ้าในคนเนาะโดนยุงกัดก็อาจจะมีพวกไข้เลือดออกนะคะ ส่วนในเรื่องความอันตรายของยุงกับน้องหมาน้องแมวเนาะ เวลายุงกัดน้องหมาน้องแมวเป็นตุ่มคันได้เหมือนคนนะคะ ทำให้น้องหมาน้องแมวรำคาญได้เหมือนกันนะคะ กับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยยุงมักจะมีเชื้อจำพวกที่เรียกว่าพยาธิหนอนหนอนหัวใจนะคะ ถ้ายุงกัดน้องหมาน้องแมวเข้าไปแล้วส่งเชื้อนั้นผ่านเข้าร่างกายน้องหมาน้องแมวอะค่ะ ก็อาจจะทำให้มีความเสี่ยงเป็นโรคพยาธิหนอนหัวใจกันได้สูงมากเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็วิธีการป้องกันเนาะไม่ให้น้องหมาน้องแมวโดนยุงกัดทางที่ดีเนี่ยก็เอ่ออยู่ในบ้านเป็นหลักก็ดีนะคะ หรือว่าถ้าบ้านไหนนะคะมี condition ว่าเลี้ยงนอกบ้านจริงๆกรงอยู่นอกบ้านจริงๆนะคะ ก็แนะนำขึงมุ้งลวดเนาะไม่ให้ยุงเข้าไปในในกรงให้น้องหมาน้องแมวได้สามารถนอนหลับได้นะคะ จะได้ไม่โดนยุงกัดเนาะ แล้วก็มีอีกวิธีนะคะ ก็คือมีพวกแบบยาหยดหลังป้องกันที่มันสามารถกันยุงได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำหยดด้วยเหมือนกัน หรือว่าถ้าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ ก็จะมีพวกแบบโคมไฟไล่ยุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเอาไปใกล้ๆกรงที่น้องหมาน้องแมวอยู่นะคะ จะได้ช่วยไล่ยุงได้ ดักยุงได้นะคะ ลองทำกันดูตามวิธีที่เราสะดวกเนาะ แต่ว่าเรื่องยุงก็คือเป็นปัญหาหลักเหมือนกันนะคะ นอกจากพวกป้องกันเกี่ยวกับเรื่องไม่ให้ยุงกัดน้องแล้วอะค่ะ ก็แนะนำเนาะเอ่อก็แนะนำป้องกันเกี่ยวกับเรื่องพยาธิหนอนหนอนหัวใจเป็นประจำด้วยแล้วกันนะคะ เพราะว่าเราก็ห้ามยุงไม่ค่อยได้นะคะ เราทำได้เท่าเท่าที่เราทำได้นะคะ แต่จะมียุงบางตัวที่มีเชื้อพยาธิหนอนหัวใจนะคะ ไปกัดน้องได้เหมือนกัน อันนี้ป้องกันไว้ดีกว่านะคะ เพราะว่าพยาธิหนอนหัวใจเนี่ยเป็นถ้าเป็นขึ้นมาแล้วเนี่ยค่อนข้างอันตรายนะคะ อาจจะทำให้มีหัวใจล้มเหลวได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับความรู้ที่หมอได้ให้ไปในวันนี้นะคะ ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปที่มีสาระดีๆเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงที่จะมีมาอีกเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปถัดไปนะคะ ว่าคุณหมอจะมาพูดในหัวข้ออะไรนะคะ ฝากติดตามคลิปถัดไปของรายการหมอหมาชนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ